เลย ยายจะไม่ไปอ้อมค้อม จะอ้อมทำไมมันไกล เอาตรงๆเลย เพราะฉะนั้นนะเรื่องเงินทนายสมเกียรตินะยายจะบอกให้ฟังนะ เงินน่ะ นาทีน่ะเขาออกให้ยายก็จริง ยายถามว่าเอาแล้วเงินน่ะใครออกให้ยายผม แล้วยายก็เอาเงินไปคืนเขา 5,000 เอาคืนเขา 5,000 แต่เงินที่ให้ทนายน่ะ ยายกับพี่ติ๋วเป็นคนยื่นให้ยาย ยื่นให้ทนาย ไม่ใช่ยื่นให้ยายพูดผิดค่ะ และความโมโหของยายมันจะเป็นแบบเนี้ยคือมันไม่ผิดเลยยายจะพูดผิดพูดถูกเลยนะ ขอโทษด้วยค่ะ แต่ยายตั้งสติก่อน เงินน่ะ ใส่ซองน่ะ ยายกับพี่ติ๋วเป็นคนยื่นให้ทนายนะคะ และทนายก็เอาไปเลี้ยงยูทูบเบอร์อยู่ที่เขาวงนะคะ ไม่ได้ตายคืนค่ะ จำได้ค่ะ ที่ยายยื่นให้นี่น่ะ เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันทนาย แต่ทนายเขาก็ไม่อยากเอา แต่พี่ติ๋วก็บอกเอาเถอะ มันจะได้สบายใจคุณยาย เงินไม่ได้มากไม่ได้น้อยดอก คือเขาไปหลายรอบ ก็ให้ทนาย 5,000 ก็ถามทนายก็ได้ว่าทนายรับเงินกับยายไปเท่าไหร่ ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรค่ะ มันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยค่ะ เรื่องของยาย เข้าใจนะคะ FC เงินยายทั้งนั้น ถึงเขาจะออกให้ก่อน ก็เป็นเงินของยายถูกไหม ไม่ได้เอาเงินใครเลย เพราะฉะนั้นกรณีของทนายเนี่ย ยายกับพี่ติ๋วเป็นคนยื่นให้ ไม่มีใคร แล้วยายก็เป็นคนยื่นให้นาทีเงินที่เอาไปคืนนาที ยายไม่ต้องกลัวหรอกว่ายายจะไปกลัวลุงพลยังสั้นจังซี่ เพราะลุงพลกับยายน่ะ ไม่มีบาดหมางใจกัน แล้วยายก็ไม่มีบาดหมางใจกับทนายสมเกียรติด้วยค่ะ พูดตามตรงอันนี้น่ะ ประเด็นนี้น่ะ ตรงเตี้ยเลย และยายก็ไม่เคยกลัวใครด้วย ถ้ายายพูดถูกต้อง ยายไม่เคยที่จะมาโกหกค่ะ คนโกหกยายก็ไม่ชอบด้วย จริง แล้วยายก็ไม่กลัวใครด้วย จะบอกให้ ถึงจะใหญ่ขนาดไหน ถ้าทำผิดยายก็เอาลงได้ค่ะ ขอบอกเลยนะคะ อันนี้คือยายค่ะ ดูหน้านัชชาไว้ก่อนนะคะ ดูหน้านัชชา ทุกวันนี้ยายก็อยู่กับครอบครัวทำมาหากินยายไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะโลกโซเชียลยายก็ไม่ค่อยจะดูค่ะถ้าด่ากันไปด่ากันมายายยิ่งไม่อยากดูค่ะเบื่อรำคาญ แล้วก็อย่าเอาคอนเทนต์ของยายไปแขวนเด็ดขาดไม่รู้ใครหน้าไหนนะ เรื่องของยายมันจบไปตั้งนานแล้วจนยายจะได้กินข้าวใหม่ปลามันแล้วคุณก็ยังเอามาพูดกันอยู่นั่นแหละ จะพูดทำไมให้มันเป็นประโยชน์เพื่ออะไร ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยค่ะ นี่เหรอเขาเรียกว่าคนมีความรู้ ต่างคนต่างมีความรู้ที่เบิ่งมาแล้วอ่ะ แต่ก็เอาคนป.4 ป.5 ป.6 นี่ขึ้นไปแขวนกูก็งึดหลายว่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของยายนี่ห้ามพูดเด็ดขาดต่อไปนี้คือยายมาแถลงให้ FC รู้แล้ว FC คนไหนไม่รู้ให้เข้ามาฟังในคลิปนี้เลยนะค่ำคืนนี้ยังมีแสงจันทร์นะ ขอบอกค่ะ ความจริงก็คือความจริง แต่ให้แล้วท่านทนายจะเอาไปเลี้ยงใครก็เรื่องของทนายเพราะเงิน ของทนายมันออกจากมือยายไปแล้วก็เป็นเงินของทนาย ถึงมันจะมากหรือมันจะน้อยก็เป็นสินน้ำใจของคุณยายค่ะ โอเคเนาะ ต้องเข้าใจค่ะไม่ต้องไปหาใครไปยืนยันหรอกค่ะ เด็กหญิงจำลองแดนกระใสนี่แหละค่ะจะมายืนยันกระต่ายขาเดียวให้คือให้กับมือ จบไหมคะ แล้วห้ามเอายายไปแขวนด้วย เพราะยายเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมามากค่ะ ตั้งแต่ตั้งต้นเป็นคนดีมานี่รู้สึกว่าจะไม่ดีแล้วค่ะในชีวิตของยาย ยายอยากอยู่ในครอบครัวอยากอยู่ในครอบครัวให้มันมีความสุขบั้นปลายของชีวิตเข้าใจไหมคะ คนทั้งโลกค่ะ บั้นปลายของชีวิตยายอยากอยู่เงียบเงียบ จำใส่สมองเน่าๆด้วยเลยไอ้คนที่อยากเอายายไปแขวนน่ะ จำใส่สมองเน่าๆด้วย ถ้าคิดจะเอายายไปแขวนน่ะ คุณจะมีตาบาปไปถึงลูกหลานเลย ยายขอพูดตรงนี้ขอเว้าอย่าง ชัดเจนเลย คุณอย่าคิดว่ายายกลัวไม่เคยกลัวใครในโลกนี้ ขอแต่ให้พูดเรื่องจริงยายจะไม่กลัว ขอจบคลิปแค่นี้นะคะห้ามเลยค่ะ พ่อยายอยากอยู่กับครอบครัวค่ะ อยากมีความสุขค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะสุกๆ ดิบๆ แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากให้ FC เข้ามาเบิ่งเยอะๆ แล้วก็ใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ คือขอจบแล้วค่ะ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับยายเลยค่ะ แต่ยายนะจะไม่แทงข้างหลังใครทั้งนั้นค่ะ จะเป็นคนอยู่แบบนี้ ขอให้ FC เข้าใจและเห็นใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ ฝากไว้คิดด้วยนะ คนที่อยากเอายายไปเล่นนะ ฝากให้คิดด้วย ไม่ตกถึงตัวเขาก็ตกถึงลูกถึงหลาน เพราะฉะนั้นนะ อย่าลืม อย่าลืมความถูกต้องต้องมาก่อน ถึงยายจะจน แต่ยายต้องยืนยันกระต่ายขาเดียวว่ายายต้อง สิ่งไหนถูกต้องนะยายทำ สิ่งไหนมันไม่ถูก คุณไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะ ขอจบแค่นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ เบิ่งไปแล้วก็ใช้จักรยานรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ